สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่ครับ ล่าสุดตอนนี้เราไม่รู้มาถึงไหนแล้วนะฮะไม่แน่ใจนะ
พ่อหมูกระทะ
โอ้
เอวไม่มีนะจะกินหมูกระทะ
ทำไมเขาเปิดไฟกันเต็มเลย
ไม่มีเอว
หมูกระทะ
มันออกมาจากใจแหละล้อเล่นได้ไง
แอดมินไม่มีอะไรหมูกระทะกับแจ่วฮอตหมูกระทะกับแจ่วฮอตบ้านกินไม่ได้ข้าวเหนียวส้มตำ
อืม
เอวไม่มีนะไม่เอวมันไม่มีนะเอวกินแต่ไขมัน
คือแอนเขาจะมาไกลมาก กับภาพเก่าที่เขาให้ดู
คือมาไม่ใช่อะไรนะอยากมากินหมูกระทะที่อุบล
เปลี่ยนบรรยากาศ
กินอะไรก็กิน
ฮะ
ไม่ใช่อิ่ม
กินอะไรก็กินเหรอ
เป็นไงบ้างพี่นวัด
ฮอทดอกคนนั้นพูดไปก็ลืม
เป็นไงบ้างรถทันอยู่นะ พอมืดนี่ทันอยู่นะ วิ่งทันอยู่นะ
ทัน ถ้าไม่ติดไฟแดงอำนาจเจริญก็ทัน
ต้องขอขอบคุณไฟแดงใช่ไหม
มันแน่น
ต้องขอบคุณไฟแดงจริงอ่ะ จะมาเนี่ยจะมอไซค์ขวางไว้
อ๋อ
ไม่ได้
เลยมาไม่ได้
พี่ว่าเพิ่งมาเหรอ
เติมน้ำมันแล้วเติมน้ำมันแล้ว
ตอนนี้มาครบหรือยังเหลือแค่ลุงพื้นใช่ไหม
มาแล้ว
พี่ชัยไม่ลง
คนแซงหข่อยเนี่ยเหรอลูกฟืนนะ
แล้วพี่ชัยอ่ะพี่ชัยไม่ลงป่ะ
พอฟืนแล้วแซงข่อยเนี่ยแซงปุ๊บปุ๊บเนี่ย
ยังไม่ถึงชั่วโมงอีก
ไม่ถึงชั่วโมงหรือเปล่าพี่ชัยไลฟ์อยู่
ไม่ถึงก็ลงได้แต่ผมจะโทรไปบอกนู่นน่ะ บอกพี่ลงหน่อยเถอะให้ไปดูช่องอื่นบ้างเถอะพี่เอ้ย พอคนดู FC ไปอยู่นู่นหมดเลย
พอดีลุง
ดูโทรหาเมื่อกี้
ให้เอ็นอะไรพอดี FC ไปอยู่นู่นหมด
ก็เป็นไงใกล้ถึงแล้วก็ พอถึงแล้วก็พักผ่อนนะเต็มที่เพราะพรุ่งนี้เราก็
จอดจุดสุดท้ายเหรอครับไปจอดตรงไหนอีกไหม
ฮะ
จอดตรงไหนอีกไหม
จอดที่พัก
ผู้นำนู่น
จอดที่จุดรวมพลแล้วก็แยกย้ายหาที่พักกัน
ครับจุดรวมพลไปตรงไหน
เดี๋ยว
ตอนนี้เหลืออีก20 กว่ากิโลเองใช่ไหมจะถึงแล้ว
ก็ตามหลังกันไปแต่ไปกินข้าวก่อน
ที่ปั๊มครับที่ปั๊มจุดแรกที่ปั๊มที่แชร์ลงไปในกลุ่มนะครับที่นุแชร์ไปในกลุ่มนะครับ
ในกลุ่มยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์นั่นคือจุดรวมพลตอนเช้า
ตอนเย็นเนี่ยเย็นเนี่ย
เย็นนี้ไปเจอก่อนไปรวมก่อนได้ไหม
เย็นนี้ก็ลงที่ปั๊มก่อน
ตอนเย็นเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
ข้าวก่อนครับ
ไปกินข้าวแล้วค่อยหาที่พัก ถ้าพี่นวัดสะดวกพักที่ปั๊มก็แล้วแต่พี่
ลุง
หรือพี่จะมาพักวัดก็แล้วแต่พี่
ลุงเดี๋ยวนะ
หรือจะไปพักที่รีสอร์ทแล้วแต่พี่
คนเยอะ
ประมาณนั้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
คนเยอะอย่างนี้เอางี้ตกลงดีกว่าลูกชิ้นไม้ละ5 บาทคนละ2 ไม้พอ
อืม
ฮะ
บอย
อิ่มกับไปซื้อมาม่าอยู่เซเว่นนั่นดิ
ข้าวกล่องเซเว่นก็อิ่มแล้วฮะ
ฮะ
นี่มันไลฟ์สด
ฮะ
นี่มันไลฟ์สด
ไลฟ์สดเหรอไม่เป็นไรก็พูดความจริง
แล้วก๋วยเตี๋ยวเรือรถ
ว่านี่หุ่นดูหุ่น ดูหุ่น
ล่าสุดนะฮะ FC
ไม่มีเอวกันหมดแล้วลูกชิ้นคนละสอง
บ้าพี่ได้เอลคอยไหม
ฮะ
พี่เอลคอย
ล่าสุดเรามาถึงไหนแล้วไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็ FC นะฮะตอนนี้น่าจะเลยอำนาจเจริญนะฮะมาได้นิดหนึ่งนะ FC มาปั๊มปตทนะฮะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจฝากรีสอร์ทแฟมิลี่ด้วยถามหนุ่มเมฆดีกว่าหนุ่มเมฆตอนนี้เราอยู่ไสครับ บอกผมเนี่ย
อยู่สายม่วง30หรือเปล่า
อ่า
หรือว่าไหนยศใกล้จะถึงอุบลนั่นแหละ
ใกล้ถึงแล้วนะ
ประมาณสัก20-30กิโลนี่แหละ
ประมาณ
ป้ายมา
ประมาณ 30 กิโลถึงนะครับ FC นะขอบคุณหนุ่มเมฆ
ตามที่ผมดูตามป้ายมาเนาะ
ครับ
ก็ เมื่อกี้ก็เหลืออีก 33 34น่าจะเหลือประมาณ 30 นี่แหละ
ประมาณ 30
น่าจะประมาณ 30 กิโลเราก็จะถึงนะครับ
ครับผม แล้วเราก็จะหาที่ซุกหัวนอน <laughs> เพราะยังไม่รู้ที่นอนเลย
เนี่ย จากที่ลุงป้าบอกว่าเดี๋ยวเราขับตามกันไปก่อน
ครับ อ๋อ
เดี๋ยว
ครับผม
ก็จะได้รู้ว่าเราจะไปกินข้าวที่ไหนหรือว่า
อ๋อ
ไปเจอกันก่อนแยกย้ายเนี่ย
อ่า
จะได้รู้ว่าเราจะได้พักที่ไหนหรือยังไงอะไร
โอเค ไปถ้านั้นขึ้นรถกันนะฮะพ่อแม่พี่น้องครับ
ก็พื้นจะนอนบนนี้นะครับ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้เด้อสวัสดีครับ